ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ แม่บ้านเข้าครัวมื้อนี้ค่ะ มา เฮามาทำเมนูผัดผักบุ้งนากันค่ะ อันดับแรกนี่ค่ะ ใส่กระเทียมเจียวกับพริกลงไปเลยค่ะ กระเทียมกับพริกลงไปเจียวเลยนะคะ สาวจงอางมักกระเทียมหลายๆ ค่ะ มันจั่งหอม กระเทียมก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ โรคเหน็บชาดีนักแล ลำซงลำไส้ก็ซ่อยแบบว่า โอ้ เลิศนะคะ นี่ นี่ แค่หอมห่วยๆ
สวัสดีจ้า สาวยง
ใส่ผักบุ้งลงไปค่ะ
เป็นตาแซ่บค่ะ แต่วันนี้สาวยงอางเด้อ ยอดก็ยอดคักยอดแน่
เอาแต่ยอดล้วนๆ ค่ะพี่น้อง น้ำมันหอยค่ะ
จ้า ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ซอสภูเขาทองค่ะ ฝาเขียวลงไปเลยนะคะ น้ำตาลค่ะ ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ นั่น มีแต่ยอดเด้นี่พี่น้อง เอาแต่ยอดล้วนๆ เลย ผักบุ้งนา ผัดผักบุ้งสาวจงอางนี่สิแบบว่า ให้มันเปื่อย ผุ้นกินง่าย ผัดให้มันเปื่อยไปเลยนะคะ ผู้เฒ่ามันสิกินได้ มันก็สิง่าย โอ้ แซ่บอร่อย เห็นบ่ สีสัน มึงดู สีสันน่ากินบ่พี่น้อง หอมห่วยๆ เอาแต่ยอดล้วนๆ ค่ะ แล้วเลยดินี่ค่ะ เครื่องปรุงมีสามอย่างค่ะ น้ำมันหอย ซอสภูเขาทอง ฝาเขียว แล้วก็น้ำตาล สามอย่างเท่านั้นค่ะ นั่น อ่อนอวดว่าบัดนี้ ยาจือค่ะ มึงดู หิวเหรอไป หอมเหรอไปพี่น้อง หอมเข้าดังเหรอไปค่ะ หอมเหรอไป ฮอดดังเหรอไปฮะนี่ นี่มาเด้อ ผัดโดนๆ จักหน่อย ผู้ลางคนมักแบบสลดพอ แต่ว่าสาวจงอางมักแบบเปื่อยๆ ค่ะ เปื่อยๆ มันจั่งหย่ำง่ายเนาะ มันจั่งแซ่บเนาะ ผัวบ่ฮักให้มันรู้ไป ฮ่า อายฮวนๆ บัดนี้ จื่อบ่ พี่น้อง โอ้ย สีสันน่ารับประทานบ่ อายห่วยๆ พอดีแล้วเด้ พร้อมทานแล้วเด้ แต่ว่าสาวจงอางมีผู้เฒ่าเนาะ ท่านรองกับแม่หมอลำเพิ่นแข้วบ่ค่อยดีค่ะ ก็จะเอาแบบว่าให้มันเปื่อยจักหน่อยหนึ่ง มันจึงสิกินง่ายเนาะ ถ้าปกติแล้วส่ำนี้พอดีพอดีค่ะ จะได้ยำแบบว่าพวะพวดพวะพวะพวะ เอา ปิดแก๊สบัดนี้ เรียบร้อยค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกันค่ะ